สวัสดีครับ อยู่กับรายการ J The Ninja Cast Gaming อยู่ผมเจนครับ วันนี้ เราก็มาต่อกับ WWE 2K ใน part ที่ 2 กันนะครับ มา ตอนนี้ยังไม่มีใครคอมเมนต์มาหรอกครับ พอดีเบื่อเบื่ออยาก cast แล้วใครยังไม่ดู part แรกก็กลับไปดู part แรกก่อนนะครับ มาเดี๋ยวให้ดูตัวละครก่อนนะครับ ให้ดูตัวละครก่อนนะครับ มี Bad News Barrett Batista Big Show Bray Wyatt Brock Lesnar Cesaro เอามาทำไมวะตัวนี้โคตรกากเลย Daniel Bryan นะครับ Dean Ambrose ตอนอยู่ The Shield Hulk Hogan ใครใครไม่รู้ ใครก็รู้จักนะครับ John Cena Kane overall น้อยสุดในเกมเลย Randy Orton Roman Reigns Rusev Seth Rollins ตอนอยู่ The Shield นะครับ Sheamus Sting Triple H แล้วก็ Undertaker นะครับ แต่แมตช์นี้เราก็จะมาทำ WrestleMania 30 กันนะครับ Brock Lesnar ต้องเจอกับ The Undertaker นี่นะครับ มีอยู่สี่ศึกนะครับ Main Event Raw SmackDown แล้วก็ Superstar นะครับ แมตช์หลักๆเลย อ่ะ เอา Raw ล้านไป ตอนแรกผมเล่นไวไปหน่อย มาแล้วครับ Brock Lesnar มาแล้ว เดี๋ยวดู Undertaker ครับ หน้า Undertaker มาครับ Undertaker ของเรานะครับ ป๋าอันนะครับ หลายคนเรียกป๋าอัน ในศึก standard พอนะครับ ขี้เกียจเล่น no disqualify เอ้ย ทางนี้ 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 ได้แล้ว โอ้หนึ่ง เอ้ย เดี๋ยวครับป๋าอันไม่ใช่ว่าป๋าอันจะแพ้หรือชนะครับ ตอนนี้ อีกรอบหนึ่งโอ้ผมจะบอกวิธีการโหลดแบบฟรีๆนะครับ คือผมใช้ผู้ช่วย AA นี่แหละครับในการโหลด โอเค แต่อย่างแรกคือต้องไปแก้ต้องไปซ่อมแอปใน เครื่องคอมก่อนนะครับ มา ให้15ขอร้อง15 15 15 15 15 13 14 15ได้แล้ว โอ้ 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 อย่างงี้ไม่ตายก็บ้าแล้ว เออ ลุกขึ้นมาอย่ามาซ้ำอ้อย เอาแย่แล้ว Undertaker ตอบถูก อุ้ยป๋าอันตอบถูกป๋าอัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป๋าอัน ผมขอร้องเอ้าเอ้า อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อุ้ยป๋าอันทายป๋าอัน เราทายผิดนะครับป๋าอันเลยได้นะครับ หยุดได้แล้ว บอกให้หยุดสิวะหยุดสิวะ ไอ้นี่ไม่ยอมหยุดเลยงั้นต้องเจอ15ได้แล้ว F5 DF5 DF5 ไปเดินไปหาป๋าอันแล้วก็ elbow drop นี่นี่นี่ทำอย่างนี้เลย นี่คืออะไรก็ไม่รู้ ไปอ่ะขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน อู้ ได้ ถ้าน่าเบื่อก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมต้องเล่นแมตช์เดียวต่อเนี่ยครับ ถ้าสมมติ เล่น2แมตช์อย่างนี้เดี๋ยว YouTube เขาไม่ให้ลงครับ บอกว่าวิดีโอมันยาวเกินไป ไม่รู้มันเพราะอะไร ป๋าอันตายแล้ว มันไม่โฮกันบ้างเลยเหรอ โอเคให้หลับก่อน โอ้ย เนอ โอ้โห อุ้ยลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา มาครับ มาครับได้ครับ มา อันหลับแล้วครับ two three ตึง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  โอเคนะครับ แมตช์หน้าอยากให้เจอกับใคร อยากให้ใครเจอกับใครก็เม้นต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยว career เดี๋ยวผมจะ cast อีกทีนะครับ career โหมด career นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ ถ้า โหมด career เดี๋ยวตอนแรกผมก็จะเล่นเป็นของจอห์นซีน่าก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เล่นหรอก โอเค เจอกันใน part หน้าครับสำหรับ วันนี้ part นี้ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ เจอกัน part หน้าครับ